เสิร์ฟในนะ
เออเป็นเรื่องของกองบุญเนาะเออภายหลังที่ว่า
เฮ้ยเอาน้ำ เอาน้ำอัน
เออแล้วทำเพลแล้วก็จะได้
เป๊ปซี่น้ำโคกไปหน่อยเฮ้ย
เตรียมเนาะเตรียมมาผูกใจใน
สวัสดีเจ้าค่ะ สบายดีพี่น้อง มามากำลังสันเข่าเจ้าค่ะสันเข่า
เออกองบุญเนาะไผเฮ็ดน้ำไผ
เด้น้ำมันดำ
เนาะเออเพื่อ ให้มัน
กำลังกินข้าวพี่น้องกำลังกิน
ละเอียดเลยเนาะผู้เฮ็ดก็จะเออได้
เอ อเบิ่งแน่
สันให้ยาพ่อยาแม่นะเนาะพี่น้อง
เนาะเออที่ท่านผู้รับก็ถือว่ามีให้ซองบองกับมีซองบองเนาะมีจักบองเออ
เจ้นั่นผู้ผู้บ่าวเอาน้ำให้ละเจ้นะ
กะสร้าง
มีแม่อยู่จักบองเนาะเออก็ถือว่ามันก็สิละเอียดนะฮะเนาะเออพวกเขา
อันเคยไปหาเฮานะเคยไปฝากซองเฮามาเนี่ยบริบริถามฉัน
อ
ได้รับ
ฉันว่า
ืม
ทานก็ถือว่าเป็น
เอาบ้านอันนี้คือเป็นนั่นนี่ฉันว่าเออเห็นหน้ากันแค่นี้
เจนา ก็เพิ่นก็มาหับจับเอาตามจำนวนที่เฮาเออได้ทานอยู่ในบุญเออเพราะว่าสมัยนั้น
สบายดีเจ๊กับบริว่าจักคำ เอาผู้บ่าวอันนี้ไม่ได้หน่อยนิ่งแท้ฉันว่า
เนาะ
เออ
เออ
เต้นโดนฉันพอแล้วก็ไปเลยดิ
<laughs>
เอาแม่นอะไรใหญ่อะ
แม่นแล้วเนาะเจ้มาผัดบ่ถามเฮาเนาะ
ว่าเราว่าบ้านอันนี้ว่ามันก็สิร่วมเลยเนาะเป็นส่วนบุคคลพี่น้องเป็นส่วนบุคคล
อืม ป๊าด <laughs>
ว่าไปแล้วพี่น้องเอ้ยรู้จักกันอยู่จะข้าบ้าวอัน บ่าวโมเพิ่นเคยไปเล่นน้ำดูอยู่
บ่โมบ่แม่น
สมัยก่อนเพิ่นบ่ได้เฮ็ดซ่องหรือว่าตั้งแต่อำมาลาบ่ได้อันนี้ก็ ตะกี้เพิ่นไปกับบ่าวอะอันหยังก็ได้
เออ
โอ้
เนาะเออเพื่อไว้เนาะสามปลาย เออ
ไปครับไปหากันได้กินอยู่บ่
บอ น่ะแล้วมันก็บอกว่าผู้สอนมันแสนตายอยู่
โมก็ถามจันคุณแม่นะแม่เออนั่งถามเออ
เออ
โอ้ยน้อยใจเฮ้ยคันเฮา
เออ
นั่นแหละ
แบบว่าเฮามาเนาะเฮามาจังซี่นะเฮาเฮาเฮาคนละ
เออ
อยู่คนละบ้านใช่ป่ะล่ะคนละเมืองพร้อม
เอามีอย่างตัวทางครูบา
แม่น
เฮามากันแต่กี้เฮาก็บอกเฮาก็บ่กล้าแล้วเนาะเฮาก็แบบว่าเฮาฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะสิไปเจอเจอไปหาถามผู้ชายเนาะ
อาจารย์เพิ่นได้นำตื่มเนาะเออจากในเพื่อเพิ่นว่าสงก็มี เออเพราะว่ามันเป็นกับเพิ่นเนาะเฮาสิ
โดย
สิไปหาชวนผู้ชายเขาป่าจังใด
ได้ก็บ่ได้ ถ้าเพิ่นบ่มาก็บ่ได้คือกันกับผู้ฮุกเออถือว่าผู้ฮุกให้
ต้องผู้ชายแล้ววะ แม่นอีกอย่างมันก็บ่
<laughs>
มันบ่แม่นถิ่นเฮานะพี่น้องถิ่นเฮาก็คือว่าอยู่นาแหละค่ะถิ่นอมตะนะ
เออ เอาบัดนี้การเตรียมต้นเด้อการเตรียมไว้เนาะ
โมมาผัดบ่
หลายอย่างพี่น้อง
ต้นที่ว่าเฮาไป
เออ โมมาผัดบ่ถามคุณแม่เนาะ
เออจุดอยู่นี่ต้นนึง
เจ้าทักกระเจ้าประทัก
เออต้นที่สองถือว่าอายุ
เออ
ฉันมาเมื่อนั้นฉันก็
บูชานี่ก็ต้นหนึ่งเออรวมแล้วมีสองต้นเด้อ
ฉันก็อยากเครียดเลยเนาะ มาแหละหาเดี๋ยวหาผู้ใดก็ได้แต่นั่งเบิ่งสันเอา
เออพาเข้าอยู่กับเตรียมไว้นี่ก็มี เออพาอยู่
เขาว่าถามฉันจะคนเนาะว่ะ
ปราสาทแน่ เออพาไปวัดแน่ก็มีสองพาอีกเด้อ
ที่ไหนได้เพิ่นว่า
เออความมันก็ถือว่าน้ำอบน้ำหอม
เป็นหยังคือบอกถามฉันจะคำเลย
เออหรือว่าดอกไม้ธูป
คือ
บ่กล้าถาม
เทียน
ใจดำแท้
เออถือว่าการเตรียมไว้ให้มันละเอียดเด้อเนาะ
บกล้าบ่โมเพิ่นก็บกล้าเจ้าค่ะจักสิบกล้าแนวใด
ไปหากันอยู่เนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยว
เออ
บัดบัดแม่น
น้ำก็ไปอยู่เนาะ
เออไปเขาท่านก็มีเลย
บัดไปซอยเฮ็ดเวียกกันยังกล้าซะเนาะ
เออรวมแล้วมีสองต้นเออ เออมีมีเนาะไปตามในเขาท่าใน
เออไปหลายคนเด้
เพิ่นมาเป็นหมู่หมู่นะพี่น้องเพิ่นมาเป็นหมู่หมู่เลยเพิ่นกล้า
เออถือว่าเขาได้สูตรอยู่สองเทือ เออ
อาจารย์จะไปหาหมู่มาไปซะ
เออ
บอกว่าทำไม
เขา <laughs> เขาซื้อ
เขาไปแต่งใส่ตัวเก่าก็ได้เด้อ
เรียกว่าตานี่นะตา
เออพอตัวเก่าเขาไม่ได้สูตรเมื่อนั้นเนาะเออเอาแต่เรากินกันไปแล้วก็ละเออแล้วเขาแต่งให้ก็ได้
แต่เตี้ย เตี้ย
เออ
เฮาว่าเจ้เฮาว่างานนี่บ่ม่วนหยังกลางคืนน่ะเจ้บ่มาว่ามันเงียบ
แน่
แม่ขน้อยนี่บ่ได้จูบ่ได้เเออ
อันงานงานพ่อเฒ่านั่นยังกลางคืนแหละจำมาเว้าอยู่เพ่งเพ่งแหละใครแน่อันนี้โลยังก็คือค่ำมาเลยเงียบ
แม่นอยู่ กลางคืนก็อยากมาอยู่พี่น้องเมื่อก่อนน่ะ ซุมื้อว่าตอนนี้ก็เมื่อก่อนเมื่อก่อนน่ะกล้าอยู่ไปไปมาๆน่ะเดิกดื่นซุมื้อนี่ผัดคิดย่านอ้อย่าน
เห็นว่ามือนะเฮาแสดบอกเจ้าน่ะ
ย่าเขาลากเขาข่มขืนบ่ ย่านเขาขามีแฮง
<laughs> เอา <laughs> ยันเขาขาก็ยันเขาขามีแห้งบอกคันเจว่าแล้วผัดว่าเพ่งเพ่งอยู่เบิดคืนน่ะเด้มันก็บ่เงียบบอนอันนี้คำมาผัด มิดอิมซิมอยู่ทางเฮือนครัวน่ะ
แม่นช่วงช่วงงานพ่อเพิ่นเขาเจ้าก็ อันทั้งทั้งทั้งญาติอำมาลากะช่วงนั้นก็ยังบ่มีไผคอยคอยมาซอยเวียกปานใดเนาะช่วงนั้น
แม่น
แต่ต้องแต่ว่างานงานแม่แม่เขาเจ้าเนี่ยเขาเจ้ามาพี่น้องในเฮือนอำมาลาน่ะก็มาหลายคนเลยแล้วบัดนี้บ่มีไผอยู่เฮือนแล้วนางก็เลยอยู่มีแต่ยายบุญกับหลานน่ะดิ
ช่วงนั้นน่ะเจ้เนาะมาเป็นหลัก
เออก็เลยให้เขามาแล้วนางก็เอามาซะช่วง
อืม
ยามมานี่ซะ
วางผัวเฒ่าน่ะเจ้มาเป็นหลักเบิดคืนสดแจ้งเบิดคืนสดแจ้ง <laughs> นั่งอัน
นั่งเบิ่งลายมือ
นั่งทอดปลาเด้เจ้ <laughs> เจ้าเจ้
ลายมือบ่
เออ
นอน เสียค่าค่ายแพงบ่เฮ้ย
จนรับ จนรับค่าหมอโอ้ย
เสียค่าค่ายแพงอยู่บ่ หรือว่าได้ค่าค่าย
<laughs>
ได้ค่าค่าย
มาเมื่อคืนเมื่อเมื่อเมื่อคืนเมื่อเมื่อเมื่ออารมณ์น่ะเนาะก็ แม่นบ่เมื่ออารมณ์
มือก่อน
มื้อก่อนเนาะมื้อก่อนเนาะ
โดย
กระตูนว่าเด้อค่ะไปเป๊กยาดองค่ะ
ฮัลโหล อ่าบัดนี้เกี่ยวกับบาปอยู่ในกองบุญเด้อศรัทธาเฮาเออมีกระตุกกระนมมีเออปัจจัยนอกกับถุงยาม
เป๊กยาดองแล้วก็ เบิ่ง เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกน้ำพลังพี่น้อง เฮ็ดเวียกน้ำพลังกับ
โดย
ให้แม่นให้ได้มีเด้อแต่ละกองนอกเออลูกหลานญาติพี่น้อง
ค่าค่ายสมัครแพง
เอออยากมาใส่
โอ้แต่ดี
แท้
เออมีอย่างก็ถือว่ามาใส่ได้นอก
เฮ็ดเวียกกับพลังสิได้เงินเพิ่นว่าเสียเงิน
เออในบาทในกองบุญนี่เนาะบ่แม่นว่าสิตั้งไว้ซื่อๆเด้อนี่
มันเข่าทุกคนบ่เฮ้ย มันเข่ามันเข่าทุกคนบ่
<laughs> เออ
พลัง
เออต้องได้มีเนาะเออ
อ๋อ
ถ้าว่าว่าแม่นบ่มันแล้วก็ปิ้งชิ้นปิ้งซุปนี่แหละเนาะ
ฝรั่งตัวเอาเงินเจ้มื้อหน้าหอบเมื่อไวๆ
เออก็ต้มขนม เออถุงที่ว่าเฮาในกองบุญนี่แม่นถุงเงินถุงคำนี่แหละเออสิได้จ้างเออแม่นวลก็จะได้เอาไปต่อว่ากันอยู่พุ่นแหละเนาะพ่อใหญ่
โอ้พลังกับมัน ทั้งไก่ทั้งหมูอีกมาจิกเอาแต่เงินนางนะคะนั่งข้างกันแล้วก็เออไก่กับมาจิกพร้อมละ
เออสิไปเกิดพุ่นแหละบนสูงสุดพุ่นแหละถือว่าเพิ่นสิได้ สมบัติเพิ่นเลยจะได้บอกกันไปเฮาก็ได้ <laughs> เนาะเออไปประเทศชาแค่เมื่อห้วยบ่ได้เลยครับบ่ใส่ถุงยามในลาย
โอ้ยหลานหัวขวัญ
น่าแม่ไหน
บ่าวโมก็บ่กล้าถามมันเจ้
<laughs> ยอดบุญอยู่นี่ได้พี่น้องเฮาเออ
เปล่ากล้าถามโอ้ยงามโพดบ่
ยอดบุญอยู่ถุงยามนี่ได้นี่เออ
<laughs> บ่กล้าถามว่าซั่นเจ้ว่าน้อยใจมาแล้วบ่ฮอดบ่มีไผถามว่าซั่น
เออ ถือว่าครูบาอาจารย์เฮาไปทางใดก็ต้องติดตัว เออตัวนี้ตัวนี้ถือว่า
เมื่อบ้านนั่นนะ
เออเดินทางบ่ได้นี่เพิ่นยาก
ยามอาหารบริมาหาแบบเขาไปนาเนี่ย
เออ อันนี้แหละเพิ่นว่าสิได้
ถามกูจะครับผมไม่ได้ถามจักคนเห็นว่า
เออจากขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้า
เพิ่นว่าเป็นบ้าแล้วก็ได้เห็นว่า
แท้เลย <coughs> แท้น่ะยั่วๆอยู่เนาะหากบ่ถาม
เอออย่าลืมเด้อในเฮา
บ่เอาไปกินดอกเพิ่นบ่ล้างกินน้ำดอกเพิ่นว่า
หอสังกิจาเนาะ เออการเกียมให้มันครบเนาะเออการเกียมไว้คันบ่เว้าก็สิบางเทื่อก็ลืมได้เนาะก็มีหลายงาน
อันนี้นะท่านบอกว่าบริย่างมาเลย
เออคันผู้ขาลืมนี่คือ
เออ
เออก็แล้วเออ
นั่นแม่นี่เราก็ยอมรับ
เอา มีน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ธูปเทียนขันห้า
เออ
งั้นเขาสิยิง
ไอ้โม
ขันห้าใส่ตรงกลางเลย
ไอ้โมเราบ่กล้าอายเจ้เอ้ย
เอ้ย เออ ไปในปราสาทนี่ก็ขันหนึ่ง
บ่ มันว่าว่าไปซื้อนี่ตะกี้มันบอก
นี่ เอออยู่อัน
ย่านมึง
ธาตุนี่ก็ขันหนึ่งนะผู้ใหญ่เออลูกเต้าคารวะ
เอาย่าน
อะไร พอตะกอนที่ปิดตู้มาทางโคโซบนนี่คือเสียงสะท้อนคืนนี่
<laughs> เอาอันเจ้สองคนนั่นเด้สะ
เออ โดย
ติดงาน
อ๋อ
เป็นงานแต่งมั้ง
เออ
งานมันหลายในช่วงนี้มันแต่งงาน
สงสัยจะปูพับนี่แน่นอน เออสงสัยเป็นบ่ได้กลับไม่นี่เนี่ย
อากาศมันหนาวคนกำลังอยากได้ลูกอยากได้ผัวเออหาคนกอด
เป็นเครียดเลย
ว่านี่พี่เอ็มของ
โดยเอาเอาขันหามาในขันเป่าเป็นสีโมบุญนำคนว่าเออเจ้าอธิการ เออวัดศรีสมเสริญนามง เออ
แซ่บอยู่บ่เจ้
แค่
โดย
สีมือยายเหล่นี่นะ
แม่น
หาถือว่าทาง
ยำน่ะก็ซีมือไอ้หมี
ผู้บุญเนาะเออ
นะอีเบิร์ดจานนึงเลยนี่
ถือว่าก็ได้ เออผู้บุญน
เอ้า
แต่ยำ
ำเออแม่นวลเนาะเออก็มีปัจจัย
กินน้ำเบิร์ดนะคะ
อืม
หนึ่งแสนกีบหนึ่งแสนกีบเด้อแม่นวลเออให้มายืนหับจับเอาเนาะเออถือว่าได้หับแล้วเนาะเออก็ถือว่าไปพุ่นเนาะเออเกิดดีถึงสุขเออสวรรค์สันฟ้า
กินไหมอีน้อย
เออวิทย์ขอวิทย์เขตหายพญาโลคา
อันอีน้อยเจ้านะฮะก็ได้ท่าท่าปากท่าซบมื้อนี้ได้
เออส่วน เออครูบาเฮานี่ก็ถือว่าร้อยเอ็ดเจ็ดพรรษาเออเป็นเจ้าอธิการวัดศรีสมซื่นในพุ่นแน่นอเอออายุฮอดร้อย
กูมือนะ
สิบปีพุ่นแหละ เออ
อุตส่าห์ว่าสิมนต์ไปอยู่วัดบ้านนะให้ปัง
เออ
บอกว่าจะเพิ่มซึกจะเพิ่มซึก
เออ
สิมนไปอยู่บนหน้าหอคำ
เออ
เอาแปดสิบ
ไปอยู่ใกล้คุณแม่ เวลาเฮ้ยจอยเวลาอยากสั่นข้าวแลงจอยเวลาอยากสั่นข้าวแลงก็โทรหาคุณแม่โลด
เออเอาไหน
ให้คุณแม่ไปส่ง
เด็กว่าเป็นกันยังก็คือก็ใช้เบาแปดลงไปสอน
อืม เอา
สอนเทศ
คนละสอน
จะไปสอนท่านั่งท่านอนอย่างอีก
<laughs> คนละสอน
เนี่ยถึงหม้อเยอะ
ได้มีการคบงานบ่
ตู้มันได้นะ งานเอง แค่นี้แล้วเจอแล้ว
เจ้งานนี่นะเจ้ก็บ่มาล่ำให้พัง
แรกฉันว่าสิมาอยู่นะ
มือลอยกระทงน่ะคือจะว่าโอ้ยลำม่วนก็ดอกเจ๊นะ
มา
ว่าสิมาอยู่
เบิ่งอยู่ได้มื้อนั่นน่ะ
แม่นบ่
เฮ้ออันปีปีแล้วนี่นะเจ้นะมาล่ำให้พังเนาะ แม่น
คันบาโมไปรับสิมาอยู่
มา
โอ้ยไปลาบมาได้หมู่เอ้ยเจ้ล่ำม่วนก็ดอไปหลับเจ้มาล่ำให้พังเห็นบ่
บัวนางเอ้ยบ่ บัวนางเอ้ยบัดคืนบ่
<laughs>
บัวนางเอ้ย
เจ้เรายังกินเขาวมึงแน่ เอฟ ซี ว่าให้ล่ำให้ฟังแนวสันทางหลัง
อยากฟังลำเดี๋ยวแบบนี้
เจ๊สบายดี
โดยสบายดีจ้าค่
ลำเรืออยู่เนาะบัดนี้
จำไม่น้องเทนจ้ะ
ะ
อืม
มามากินข้าวพี่น้อง
ค่ะ ใครแน่ดีขึ้นแล้วบ่บ่าวอันนี้นะไปยังก็
บ่แปบ
เออบ่แป๊บดีแล้วบ่
วันนี้ยาดีแล้ว
โดย เอาเจ๊มาบ่ครบทีมบ่มื้อนี้
ป้าไปหาหมอว่าจะเป็นจักหมอ
เจ๊มาบ่ครบทีมบ่มื้อนี้นะ
เจ้ลูกลูกชายเจ้นี่
อีช่องนางติดติดงาน
อ๋อ
เป็นงานแต่ง
โอ้โดยโดย
<laughs> ลูกชายเจ้นี่ ไอ้ขอดไปใส่ฮะบ่ยิ้ม ไอ้ขอดไปใส่เกาะ
มาพี่นางกินข้าวกันสักข้าว
แบบอืมแล้วไปโรงเรียนแม่นซะบ่
นั่นก็ได้มาสวยแน่พี่น้องมัน เพราะว่าคนในเฮือนเขามาแต่มา หลายคนก็เลยอยู่อยู่เฮือนบ่มีใครอยู่เฮือน
มีไปอยู่งาน
มีแต่ยายบุญกับหลานนั่นเด้สองคน
<laughs>
ยายบุญกับน้องท่านน่ะ
ข่าวยังมากกับข่าวแล้ว
เข้ามันนี่ตะกี้เนี่ยก็ไล่เป็นสิบมันจะมาหาตัดต้นไม้ปลูก
ไปกินต้นไม้เพิ่นเบิด
เจ๊ปลูกหลายเกินน่ะเนาะ ง่วงก็เลยกิน
เจ๊ปลูกหลายหัวควาย
มื้อแลงอันมื้อแลงไอ้โมสิไปหาบเจ้
เดี๋ยวลงไปเอาเครื่องมันเด้อปลูกยังบ่แล้วอยู่
มื้อใดสิไปเอานะ
มันก็ปลูกแล้วจะคู่ก็สองคู่บอก
บ่บ่เจ๊มื้อใดเจ๊จะไปเอาไปหาแม่เลยเด้อเพราะว่าเฮาน่ะบ่ได้เมื่อ
ใคร
เราจะใส่เครื่องมัน
อ๋ออยากเรียนทางนี้เนาะ
ไปหาแม่โลดโดย
ลอย
ที่ต้องไปหายายสนะ
โดย
เราอยู่ใส่
เงื่อนเขา
ไปหาเราอยู่เฮือนโลด
มันนอนปัง
อิหยังละบ่าว
ฮะ
อิหยัง
เรื่องมัน
เพื่อมัน
เออ
ปลูกมันแก้ว
เดี๋ยวแต่ว่า
เธอก็ไป